เปิดเพลงเย็นๆนะ
อืม
เปิดเพลงเย็นๆนะ
เพลงอย่างอะชื่ออย่างเหรอ
เพลงหย่ำหูมันเป็นเพลงม่วนแกมมี่ออกใหม่
ม่วนเออม่วนอืม
เพลงนี้ม่วนเหรอ
อืม
ปี
อย่าง ว่าอย่างมาเดียวเนี่ย
เมื่อใด พี่สาว2,000 รีเสียงหน่อย
<laughs> อย่าง อย่าง
เมื่อใดเขาก็พีดกันพิษกันเถียงกันไปเข้ากาดเข้าลีเปิดกระตักว่าโอเดสไปเถียงพี่สาวข้าเจนพี่สาวลมขึ้นเพราะเป็นความดันหมดละสุมาสุมอกจะเนอะ
อืม เจ้าขอโทษเออขอโทษที่ได้อู้ปากดังไปหน่อย มันก็มึงก็เนี่ยลมขึ้นแต่เนาะ <laughs> ก็มึงอู้
มาใจบางทีมันเอาอู้กันมันบ่เข้ากัน
บอกว่าเรื่องแต่เหรอ
อยู่ด้วยกันมาเมินเป็น20 ปี30 ปีก็แค่อู้กันดีๆดักๆบัดดีพิษกันเนี่ยกะ
เออ เจ้า อืมอืม อู้ให้มันหูเรื่องหน่อย
อ่ะวันนี้ออกใจ
ไปไปเสาะอย่างไป
เติงคาบละหิวละ
ไปไปเร็วเร็วเร็ว
อยากกินยัง
ไป
อยากย่างยังสอบไปยัง
เนี่ยอย่างกับหนุก
จะตอยใจพี่สาวไงโอเดส70จะตอยใจพี่สาว2,000อยากกินยังอยากย่างยังอยากไปไหนบอกน้อง
กับ เออน้องก็หูเราว่าพี่ชอบไปหยังพี่มักไปหยังอ่ะป้าป้าป้า
หิวแล้วเอ็เนาะ
อืม
ไปไหน
มักถึง
ไปไหน
ก็กลับเข้าเมืองนะกะ
กลับเข้าเมือง
เออ
โอเค
ไป
อันเดี๋ยวน้องยูเทิร์นหน้านี้เปิดไฟเลี้ยวก่อน
ก็ยูเทิร์นนี่อย่างอะไร
ก็เขาจะถึงบ้านแล้วก็กลับเข้าเมืองไงพี่ยูเทิร์นหน้านี่
บัดใจ พี่บ่ได้บอกว่ากลับเข้าเมือง
ก็พี่บอกน้องว่ากลับเข้าเมืองกับยูเทิร์นมันมีหน้าเนี่ย
ก็น้องจะไปยูเทิร์นนี่อย่างอ่ะ ก็จะไปซ่อนอย่างกินน่ะ
กะตรงไปนี่ปิกบ้านน้องดอยสะเก็ดดอก
ก็จะไปซ่อนอย่างกินแล้วจะกลับเข้าเมืองนี่อย่างอ่ะ
กับพี่บอกพี่ชอบกลับเข้าเมืองหนูก็จะไปยูเทิร์นหน้านี่กับพี่กลับเข้าเมืองไงเข้าในเวียงอ่ะ
โอ้ยกลับเข้าเมืองกลับเข้าเมือง
กลับเข้าเมืองคือการเข้าในเวียง
กลับเข้าเมืองมาใช่มาใช่ปิ๊กไปในเมืองกับลูกในเมืองมาบัดเดียวเนี่ย
กลับเข้าเมืองก็คือไปกลับรถที่เข้าในเวียงไง
บัดใจบัดใจปิ๊กไปในเมืองบัดใจกลับเข้าเมืองกับมึงถามพี่ว่าอยากนี่หยางอยากชอบอะหยางก็เติงคาบแล้วพี่ก็บอกว่ากลับเข้าเมือง
กินยัง หากกับยูเทิร์นมีหน้านี่เหรอพี่
อ๋อพี่มักของกินเมืองกลับเข้าเมืองของกินเมืองบัดใจปิ๊กเข้าไปในเมืองโอ้
บัจใจฮือเปิ่นยูเทิร์นกลับเข้าเมืองนี่กะ
ไปอยู่ที่หยางก็จะกินกับข้าวเมือง
ก็พี่อู้บักเคียหมออู้บักเคียตลอดอะ
ไปอย่างในเมือง ก็บักเคียอย่างอ่ะ
ให้หลับละไป
เออ
นี่ไปไหน
แม่อีนี่มคนละอีเดนนภาติ้งตองนี่มคนละ
ให้หลับ
ใครรับอยู่เมื่อบ้าน
เฮ้ย
มาบ้านกะ
อีนี่ก็จะปิกไปในเมืองกูว่าจะไปกินกับเข้าเมืองบัดใจกลับรถเข้าเมือง ไปจะไปรับก็ไปจะยี่อย่างก็เยอะไป
จะกินข้าว อีนี่จะรับ
เออจะยี่อย่างก็เยอะไป
อันนี้จะกินกับข้าวเมือง
ก็จวนกันแล้วอู้กันจะดีอ่ะก็ ป้าเขาไปซ่อนอย่างกินเติงคาบพี่ก็ว่ากลับเข้าเมืองมึงก็จะปิกรถกลับรถยูเทิร์นเข้าในเมืองมันมาใจ
คือของกินเมือง
เออไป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 อีนี่ก็จะรับเฮ้ยอีนี่ก็ติ้งต้องอีนี่ก็70บอกให้กูลมขึ้นได้ใหญ่อะยาละพารากูไปไหนเนี่ยเฮ้ยลมบดี เพราะยาพาราก่อนไป
ไปเมือบ้าน